สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการเปิดพอร์ตกับทาง GOFX รวมถึงนะการเชื่อมตัวของบัญชีเข้ากับทาง MT4 หลังจากเปิดพอร์ตเรียบร้อยแล้ว ซึ่งนะครับอันดับแรกนะเวลาที่เราจะเปิดพอร์ตเนี่ยก็เข้ามานะครับที่ Link นะที่ผมจะแนบไว้ด้านล่างคลิปนี้นะเป็น Link นะครับของทาง GOFX นะครับเป็น Link นี้นะสำหรับเปิดพอร์ตเลย เราก็กรอกนะกรอกเป็นชื่อของเรานะครับอันนี้ผมก็กรอกไปด้วยเลยนะครับ นามสกุลครับ รวมถึงนะครับกรอกอีเมล พอกรอกเสร็จแล้วนะครับ เราก็ใส่เบอร์โทรศัพท์ของเราครับ และกดถัดไปได้เลย ถัดมาครับเราก็มาตั้งรหัสผ่านกันนะครับ ก็ ให้ข้างบนนะครับกับข้างล่างเหมือนกัน เสร็จแล้วกดยืนยันนะครับ การตั้งรหัสผ่าน แต่ของผมนี่สมัครไปที่เรียบร้อยแล้วเนาะดังนั้นมันจะสมัครอีกไม่ได้นะครับ ซึ่งพอกดยืนยันเสร็จตรงนี้เนี่ยนะครับ ทุกท่านนะก็จะได้รับอีเมล confirm กับทาง GOFX ก็จะได้เป็นอีเมลนี้ออกมา จะเห็นว่าเป็น welcome นะครับ to GOFX นี่ มีชื่อนะครับ แล้วก็ให้ verify email ปุ๊บ กดเข้าไปนะครับ ซึ่งพอเราจะใช้งานพอร์ต GOFX เนี่ยนะครับ เราก็เข้าไปที่เว็บ GOFX เนาะ จะมาหน้าแรกก่อนนะครับ หน้าแรก gofx.com นะครับ มา sign in ครับ มา sign in เสร็จแล้วเนี่ย เรากรอกอีเมล รวมถึง password ที่เพิ่งตั้ง นะครับกันเมื่อกี้ แล้วก็ล็อกอินได้เลย ก็จะได้หน้าประมาณนี้มานะผมคิดว่าทุกท่านได้หน้าประมาณนี้มาเรียบร้อยแล้ว ซึ่งขั้นตอนถัดไปเนี่ยนะครับ ก็ในส่วนของการเปิดบัญชีจริงเนี่ย มันก็จะมีให้เลือกนะว่าเป็น MT4 MT5 นะครับ ในคลิปนี้เราจะไม่ได้พูดถึงนะว่าต่างกันยังไงนะครับ ซึ่งขั้นตอนการเปิดจริงๆก็ไม่ได้ต่างกันนะครับ ก็แค่เลือกนะว่าจะเปิดเป็น MT4 MT5 นะครับ แต่ในคลิปนี้เนี่ยผมจะสอนเป็นการเปิดบัญชีนะครับตัว MT4 ก่อนนะ เนื่องด้วยผมอาจจะคุ้นเคยนะ คุ้นเคยกับตัว MT4 มากกว่า ก็กดเปิดบัญชีจริงได้เลย เสร็จแล้วก็มาเลือกที่แพลตฟอร์มการซื้อขายครับ เป็น MT4 ประเภทบัญชีจริงๆก็มีหลากหลายให้เลือกมากนะครับ หลากหลายแบบให้เลือกมากเลยนะครับ ก็ในคลิปนี้นะครับ เราก็จะเลือกเป็น Standard ไว้ก่อนนะเป็นมาตรฐานที่เขาเลือกกันนะครับอันนี้ leverage ก็แล้วแต่เลยนะครับ ก็เห็นว่า leverage มากเนี่ย ก็อาจจะใช้เงินนะครับ เงินต้นน้อยนะครับในการเทรดน้อยนะครับ ผมก็เลือกไปประมาณนี้นะครับ แล้วแต่ท่านเลยนะครับ ว่าจะเลือกกันประมาณไหนนะครับ เลขหมายเลข partner ถ้าไม่มีก็กดข้ามได้นะครับ กดฉันได้อ่านแล้วนะครับ แล้วก็เปิดบัญชี เพียงเท่านี้นะครับ เราก็จะสร้างบัญชีนะครับกับทาง GOFX เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ได้บัญชีมาแล้ว step ถัดไปเนี่ยผมจะไปตั้งในส่วนของรหัสผ่านก่อนนะครับ นี่รหัสผ่าน แก้ไขรหัสผ่านเนี่ยเราเป็นบัญชี MT4 มีหมายเลขแล้วนะครับ ประเภทบัญชีมีแล้ว รหัสผ่านล่ะรหัสผ่านเป็นอะไร เป็นรหัสเดียวกันกับที่ล็อกอินหน้าเมื่อกี้นะฮะหน้าแรกเลยเนี่ยก็ได้นะ หรือจะเป็นรหัสผ่านอื่นก็ได้นะครับ นี่แล้วแต่เลยก็ตั้งไปนะครับ แล้วก็กดยืนยัน อันนี้เขาให้ไป Verify ที่อีเมลอีกรอบหนึ่งครับ วนกลับมา นี่ Copy หมายเลขนี้ 498017ปุ๊บ กด Confirm ทีนี้ครับเราก็ได้นะครับในส่วนของบัญชีนะครับ มีหมายเลขเรียบร้อยนะครับ รวมถึงรหัสผ่านก็เรียบร้อยแล้ว ถัดไปนะเราจะมาโหลดนะตัวของโปรแกรมที่เอาไว้เทรดกันนะครับ ก็จะเป็นตัว MT4 เนาะเข้ามาที่หน้าแรกของ GOFX ก่อนนะสมมุติผมเข้ามาหน้าแรกนะ จะได้มาตามกันไปพร้อมๆกันนะครับ มาหน้าแรกเสร็จเนี่ย gofx.com มาที่ Trading แล้วก็เป็น Trading Platform ครับ ลงมานะครับ เลื่อนลงมา เลื่อนลงมา มาที่ดาวน์โหลดนะของผมใช้เป็น Windows ก็ดาวน์โหลด Windows ได้เลยนะครับ แต่หากบางคนใช้เป็น iOS ก็ iOS ไปนะครับ Android ก็ Android ไปนะครับ ก็มีให้โหลดในหลากหลายแพลตฟอร์มนะครับ แต่ iOS กับ Android นี่จะเป็นในส่วนของมือถือนะครับต้องบอกก่อน โดยปกติเราก็เทรดกันผ่าน PC เนาะก็เลือกเป็น Windows ไป อันนี้อาจจะรอโหลดสักครู่หนึ่งไม่นานเสร็จสิ้นเรียบร้อย อันนี้ก็จะมีเด้งนะครับอันนิดนึงนะครับ MQL5 ปิดไปก่อน อันนี้ยังไม่ต้องยุ่งนะครับมาตรงนี้เราจะได้ไอคอนประมาณนี้ครับ GOFX MT4 Terminal กดเปิดโปรแกรมนี้เข้ามาเลย พอเปิดโปรแกรมนี้ครั้งแรกมันอาจจะแบบช้าๆนิดนึงนะ <laughs> เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งนะครับ โอเค มาแล้ว นี่ ก็เขามีให้เลือกนะครับว่าที่เราเปิดกันเมื่อกี้เป็น demo เป็นไลฟ์หรือเป็นแบบไหน ซึ่งเมื่อกี้ที่ผมสอนเนี่ยจะเป็นการเปิดพอร์ตจริงเลยนะครับ ก็เป็น GOFX Real Server นะครับ กดถัดไป แล้วก็เรามีบัญชีเรียบร้อยแล้วนะครับ เมื่อกี้ก็ไปดูกันได้ เลขที่บัญชีนะครับ ถามว่าดูจากไหน ตรงนี้เลยครับ เลขที่บัญชี MT4-101 อะไรเงี้ยครับ เราเอาแค่เฉพาะหมายเลขมานะครับ ไม่เอาคำว่า MT4 ขีดมานะครับ หมายเลขมากรอกครับ รหัสผ่านก็คือรหัสผ่านที่เราเพิ่งไปแก้ไขกันตรงนี้ เอามาใส่ได้เลย F อันนี้รหัสผ่านนะครับ เสร็จแล้วกดเสร็จสิ้นครับ จะเห็นว่าตรงนี้ก็จะมีสีเขียวๆแดงๆขึ้นมา แจ้งว่าสถานะการเชื่อมต่อนะครับ ระหว่างพอร์ตเรากับโปรแกรม MT4 เนี่ยเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้ว พร้อมที่จะเทรดได้เลยนะครับ ที่เหลือก็เป็นการเรื่องของการวางเงินเข้าไปนะครับ แล้วก็ อาจจะapprove นะครับ approve นิดนึงจะต้องมี approve อีกนิดนึงนะครับ โอเค วันนี้ก็จะมาสอนนะครับในเรื่องของการเปิดพอร์ตกับเชื่อมบัญชีเข้ากับทาง MT4 ก่อนนะครับ แล้วก็อาจจะมาพบกันกับคอนเทนต์นะครับดีๆสำหรับมือใหม่แบบเนี้ยนะครับในครั้งหน้านะครับ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ วันนี้ขอตัวก่อนละครับ สวัสดีครับ